ทุเรียนท่านผู้ชม ทุเรียนนะคะ จะแอบเอาใส่กระเป๋าไปที่ประเทศแอฟริกาใต้ท่านผู้ชม มาดูซิว่าพี่กัญญาจะโชคดีไหมนะคะ อันนี้แค่สามภูนะคะ ไม่เอาไปเยอะนะคะ ก็คุณสามีอยากจะรับประทานนะคะ ทุกท่านพี่ก็เลยแอบหน่อยเนาะ จริงๆเอาไปก็ไม่ได้ผิดกฎหมายผิดอะไรนะคะ เพียงแค่พวกสัตว์พวกอาหารอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ให้เอาขึ้นไปนะคะ ก็ไม่ได้มีโทษไม่มีค่าปรับนะคะ ก็ทุกคนเขาอยากกินอยากใช้อะไรเขาก็เสี่ยงไปทางนั้นนะคะ ก็ศึกษากฎหมายบ้านนั้นๆนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปประเทศไหนนะคะ ทุกท่านไปดูกันนะคะ เดี๋ยวพี่จะเฉลยว่าพี่ผ่านไหมนะ กำลังเดินทางไปสนามบินนะคะท่านผู้ชม ก็ นะคะ ก็ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึง <laughs> ไว้เจอกันค่ะ
กาแฟแม่ก็ได้
ก็พี่สาวก็มาส่งลูกสาวเขานะคะวันนี้ สวัสดีค่ะพี่อ้อ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกยังไงวันนี้
สวัสดี
ลูกสาวจะจากไปครั้งแรกในชีวิต
ก็ดีใจนะคะที่ลูกสาวประสบความสำเร็จไป
โอ้โห ยังยังยังไม่ไปเลยประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหมอวยพร
ขออวยพรให้สำเร็จค่ะ
อันนี้ซ้อมนะคะ ซ้อมก่อน ซ้อมก่อน สั่งสั่งลาสั่งเสียกันโลดซูเอาเมื่อบัดนี้มาส่งแล้วเราก็กลับบ้าน อืม
ตั้งใจเรียนเด้อแม่
จำไว้พ่อแม่มาส่งกะเด็กมีหัวใจ ต่อไปเลยแหละ ผ่านแล้วนะคะ หาเกตนะคะ คราวนี้ก็ไปหาเกต กันยาแอฟริกาใต้นะคะ ตอนนี้ก็ยังไปไม่ถึงไหน เพิ่งจุดเริ่มแรกนะคะ สตาร์ทศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ยังเหลือโดฮาแล้วก็โจฮันเนสเบิร์กนะคะ ก็ยังอีกยาวนาน สิบสี่ ชั่วโมงนะคะท่านผู้ชม ไว้เจอกันนะคะ น้องวิ่งก่อนเลยนะคะ ไป บ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วเด้อ ไปผู้เดียวเด้อ ก็อยู่โดฮาท่านผู้ชม ครึ่งทางแล้วเกือบตายเหนื่อยดูดูหน้าตาก่อนซีดเซียวท่านผู้ชม เพราะมันเหนื่อยเนาะมันเพลียมากนะคะ ก็สู้ๆสู้ๆสู้ๆ <laughs> เดี๋ยวก็ถึง <laughs> นะคะปลายทางแอฟริกาใต้โอเคนะไปเจอกันปลายทางค่ะ มาแอบดูซิว่าทุเรียนพี่กัญญาจะถึงไหมท่านผู้ชมแอบเอาทุเรียนมาด้วยนะ เออเอาสิจะได้กินเป็นทุเรียนคุณสามีไม่ได้กินทุเรียนสิบปีแล้วนะคะ ก็จะกินทุเรียนขอให้ผ่านเพียง เพียง อืม walk <laughs> ถึงแล้วค่ะเซาท์แอฟริกานะคะ
We have to go up.
Yes.
โอเคค่ะ ก็เป็นรถทำงานนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาข้าวของลงนะคะ ทางอาหารการกินแล้วก็แวะซื้อของเล็กน้อยนะคะ แล้วก็พวกกระเป๋าสัมภาระนะคะ เดินเข้าบ้านเลยลูก ไป เดินเข้าบ้านป้าเหลี่ยมเลยนะ ไปเลยไปเลย เยอะแยะเลยนะคะ กระเป๋าข้าวของ ยินดีต้อนรับนะคะ ต้อนรับน้องแนนค่ะ Welcome home ฮิว happy นะคะ น้องแนนก็ ถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะ
Come back, I go fetch you.
ฮันนี่ ไปดูห้องน้องแนน ว้าวว้าวเรียบร้อยนะคะ โอเค จัดตกแต่งเองนะคะ เอาเลยนะคะ นี่นะคะ happy ไหมคะลูก โอเค ห้องส่วนตัวนะคะ ห้องน้ำก็ส่วนตัวด้านโน้นนะคะ โอเค อันนี้ก็ห้องน้ำน้องแนนใช้คนเดียวนะคะ ห้องใครห้องมันนะคะ อ่า ห้องบาสนะคะ นี่นะคะ